วันนี้มาเที่ยวหนองปลาครับ คนเยอะมากเลย หนองปลานี้ขึ้นชื่อว่าหนองปลาบ้านกอม ห่างจากตัวเมืองมาประมาณ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ บรรยากาศดีมาก มีต้นบัวด้วยนะครับ มีทุ่งนาอยู่ในหนอง มีบ่อเต็มเลย นี่หนองปลาบ้านกอมนะครับ อ๋อ ตรงนี้เขาชื่อว่าหนองปลานะฮะ ใครไปมาเที่ยวได้นะครับ เป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่อีกอย่างหนึ่ง ที่ชาวเชียงตุงเขามาเที่ยวกันครับ แหมมีที่ถ่ายรูปด้วยนะครับ มุมสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูทุ่งนานะครับ ทุ่งนาตรงนี้ ทุ่งนาครับ มีคนเขาเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ ทุ่งนาก็สวย มาเที่ยวได้นะครับ ห่างจากตัวเมืองมาประมาณ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้าน ทุ่งนาข้าวสวย ที่นี่เขาเรียกว่าหนองปลานาข้าวนะครับ ตั้งอยู่บริเวณบ้านกอม วิวสวยนะครับ บรรยากาศน่านั่งมาก คนเยอะด้วย ตามนู้นก็จะเป็นภูเขานะครับ ภูเขา บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ไม่ร้อน แดดไม่ตก ฝนไม่ตกด้วยวันนี้ ไม่ร้อน อากาศดี คนเขากำลังเอาข้าวกันอยู่ ข้าวตรงนั้นเขาต้องเอามาทำเป็นกองอะนะครับ เนี่ย จากตรงนี้เป็นต้นอยู่ใช่ไหมครับ เป็นต้นเสร็จแล้วก็ต้องเกี่ยว แล้วก็ไปทำเป็นกองอย่างนี้ก่อน แล้วก็กลับมาต้องไปเป็นเม็ด เป็นเม็ด แล้วก็ต้องรับประทานอาหารได้ ช่วงนี้เขากำลังเอาข้าวกันอยู่นะครับ